คนไทยทุกคนมีสิทธิ์แถมใช้สิทธิ์และได้ง่ายกว่าเดิม
ที่ผมเชิญทุกท่านมาในวันนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวลือว่าจะยกเลิกโครงการบัตรทองหลักประกันสุขภาพ ผมก็เลยต้องเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาเพื่อทำความเข้าใจให้มันตรงกัน
ดีเลยครับ จะได้รู้ความจริงให้กระจ่างกันไปเลยว่ามันจะงดจะเลิกจะทำต่อหรือเปล่าแล้วก็จะได้รู้ความจริงกันพร้อมๆกันทั้งหมู่บ้านนี่แหละครับ
เรื่องนี้นะครับผมได้สอบถามหวานใจของผมแล้ว หวานใจบอกว่าเรายังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และสามารถเข้ารักษาได้ตามปกติครับ
เย้ จริงเหรอ
จริงครับ
มันให้แน่แน่นะ
ครับผมคงไม่มีรัฐบาลไหนหรอกครับที่อยากจะเห็นประชาชนของตัวเองเนี่ยต้องล้มละลายจากการเจ็บป่วยใช่ไหมครับ
โอ้
เอะแต่
ตุ๊ก๊
ขอโทษเธอนะจ๊ะนายก เมื่อคืนนี้เจเล่น Facebook นะ ใน Facebook นี่เขาคุยกันนะว่าไอ้บัตรรักษาฟรีอะไรเนี่ยเขายกเลิกหมดแล้วไม่ใช่หรอ
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ
ฟังเขาก่อน
เดี๋ยวผมเชิญคุณหวานใจเนี่ยมาอธิบายให้ฟังโดยละเอียดเลยขอเสียงปรบมือให้คุณหวานใจหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นหวานใจขอบอกความจริงเกี่ยวกับสิทธิ์หลักประกันสุขภาพหรือว่าบัตรทองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังสามารถใช้ได้จริงใช้ได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ แถมยังใช้ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพียงมีแค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นค่ะ สามารถยื่นรักษาใช้สิทธิ์ได้ตามหน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ของเราเลยนะคะ ไม่ต้องใช้บัตรทองหรือว่าบัตร 30 บาทก็ได้ค่ะ
ได้สิทธิ์อะไรกันบ้างเนี่ยยังไง คือคุณพยาบาลครับ
ค่ะ
ขอถามนิดนึงนะครับว่าไอ้ที่บอกว่าไอ้ประจำตามสิทธิ์เนี่ยมันเป็นยังไงครับผมไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวจะไปคิดว่าเป็นหน่วยกู้ภัยหรือว่ายังไงครับ
ไม่ใช่ค่ะ หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์นะคะ ก็เช่น สถานีอนามัยรพสตหรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ ก็ว่ากันง่ายๆเลยก็คือ
อ๋อ
สถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่พักอาศัยของเราเนี่ยแหละค่ะ หรือบางคนอยู่ในเมืองนะคะ
อ๋อ
ก็สามารถที่จะเข้ารับการให้บริการได้ที่คลินิกชุมชนอบอุ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลก็ได้ค่ะ
อ๋อ ขอถามอีกนะ แล้วถ้าเกิดผมไปเจ็บป่วยในเขตอื่นล่ะครับผมจะใช้บริการรักษาได้จากที่ไหนครับ
ได้ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่ากรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าน้าบุญช่วยไปเที่ยวน้ำตกแล้วเกิดลื่นล้มขึ้นมากระดูกสะโพกหักนะคะ
โอ้ โอ้
ก็สามารถไปใช้บริการได้ค่ะ ที่โรงพยาบาลของรัฐบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะใช้สิทธิ์ได้ทันทีเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โดยใช้สิทธิ์เพียงแค่เราใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวเนี่ยเหรอครับ
เข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อใบเดียวนะ
เฮ้ย
เนี่ยใบเดียวเลยใบเดียว
เดี๋ยวนะจ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเล็กๆใกล้บ้านเราเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือโรคร้ายเนี่ยมันจะรักษาได้เหรอ
ไม่ต้องกังวลไปนะจ๊ะเจ๊ปุยนุ่นไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคไตโรคหัวใจตาต้อกระจกโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคเอดส์นะคะหรือว่าบางคนที่มีการผ่าตัดใหญ่ที่โรงพยาบาลขนาดเล็กไม่สามารถทำได้หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์นี่ก็จะส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเครือข่ายนะคะหรือว่าโรงพยาบาลเฉพาะทางได้ค่ะ
อุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะอุ้ยค่ารักษาค่าหมอค่ายาค่านั่นนู่นนี่ใครจะเป็นคนจ่ายอุ้ยแพงแพง
คืออย่างนี้จ้าทางสปสช.นะจ๊ะหรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้รับงบประมาณมาจากทางรัฐบาลนะคะจะเป็นผู้ให้ค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสิ
ใช่แล้วจ้า
แล้วผมมีข้อสงสัยขอถามหน่อยได้ไหมครับ
เชิญค่ะผู้ใหญ่
คืออย่างกรณีลูกชายของผมเนี่ยใช้สิทธิการรักษาอยู่ที่นี่ แล้วต้องไปเรียนต่อที่สงขลา จะขอย้ายหน่วยบริการประจำไปที่สงขลาได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะสามารถย้ายสิทธิ์หน่วยบริการประจำนะคะไปตามภูมิลำเนาที่เราเรียนได้ย้ายได้เลยนะคะผู้ใหญ่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โห
ขอโทษครับคุณหวานใจผมมีข้อสงสัยอีกนิดนึงครับ
เชิญค่ะ
คือว่าภรรยาของผมเนี่ยใช้สิทธิ์คลอดลูกมา2 ครั้งแล้วแล้วถ้าเกิดว่า ผมท้องครั้งที่3อะครับผมจะไปใช้สิทธิ์คลอดลูกได้ไหมครับ
คืออย่างนี้ค่ะสามารถใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพในการคลอดลูกได้เพียง2 ครั้งนะคะ หวานใจว่าโทรไปเลยค่ะที่สายด่วนสปสช 1330 นะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ของทางสปสช.ตอบคำถามให้กับทุกคนตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
เขาแค่ถาม
คนไทยทุกคนมีสิทธิ์แถมใช้สิทธิ์